สำนักงานเกษตรอำเภอประทาย เตือนการระบาด เพลี้ยกระโดดสีน้ำตาล เพลี้ยกระโดดสีน้ำตาล เป็นแมลงจำพวกปากดูด ตัวเต็มวัยมีลำตัวสีน้ำตาลถึงสีน้ำตาลปนดำ มีรูปร่างสองลักษณะคือชนิดปีกยาวและชนิดปีกสั้น โดยชนิดปีกยาวสามารถเคลื่อนย้ายและอพยพไปในระยะทางใกล้และไกล โดยอาศัยกระแสลมช่วย โดยตัวเต็มวัยเพศเมียจะวางไข่เป็นกลุ่มเรียงแถวตามแนวตั้งฉากกับกาบใบข้าว บริเวณที่วางไข่จะมีรอยช้ำเป็นสีน้ำตาล ไข่มีลักษณะรูปกระสวยโค้งคล้ายกล้วยหอมมีสีขาวขุ่น ไข่จะฟักเป็นตัวอ่อนภายใน 7-9 วัน ตัวอ่อนลอกคราบ 5 ครั้งภายในระยะเวลา 13-17 วัน เพื่อเป็นตัวเต็มวัย โดยตัวเมียมีอายุขัยเฉลี่ยอยู่ที่ 15 วัน ส่วนตัวผู้มีอายุเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 13 วัน ลักษณะการทำลายและการระบาด เพลี้ยกระโดดสีน้ำตาล สามารถทำลายต้นข้าวในทุกระยะของการเจริญเติบโต โดยการดูดกินน้ำเลี้ยงจากเซลล์ท่อน้ำ ท่ออาหาร บริเวณโคนต้นข้าว ระดับเหนือผิวน้ำ ทำให้ต้นข้าวมีอาการใบเหลืองแห้งลักษณะคล้ายถูกน้ำร้อนลวก แห้งตายเป็นหย่อมๆ เรียกว่าอาการไหม้ โดยทั่วไปพบอาการไหม้ในระยะข้าวแตกกอถึงระยะออกรวง นอกจากนี้เพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลยังเป็นพาหะนำเชื้อไวรัสโรคใบหงิกมาสู่ต้นข้าว ทำให้ต้นข้าวมีอาการแคระแกร็น ต้นเตี้ย ใบสีเขียวแคบและสั้น ใบแก่ช้ากว่าปกติ ปลายใบบิดเป็นเกลียว และขอบใบแหว่งหวิ่น ปัจจัยที่มีผลต่อการระบาด 1. วิธีการปลูกข้าว การปลูกข้าวแบบนาหว่านจะมีการระบาดมากกว่านาดำ เพราะต้นข้าวจะหนาแน่น ทำให้อุณหภูมิและความชื้นเหมาะต่อการเจริญเติบโต 2. การใช้ปุ๋ย โดยเฉพาะการใส่ปุ๋ยไนโตรเจนในอัตราสูง จะทำให้ใบข้าวเขียว หนาแน่น ต้นข้าวมีสภาพอวบน้ำ เหมาะแก่การเข้าดูดกินและขยายพันธุ์ของเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาล 3. การควบคุมน้ำในนาข้าว สภาพนาข้าวที่มีน้ำขังในนาตลอดเวลา จะทำให้เพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลเพิ่มจำนวนได้มากกว่าสภาพที่มีการระบายน้ำในนาออกเป็นครั้งคราว การบริหารจัดการเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาล
1. ปลูกข้าวพันธุ์ต้านทานเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาล เช่น พันธุ์สุพรรณบุรี 1 พิษณุโลก 2 ชัยนาท 2 กข 29 กข 31 กข 41 และกข 47 เป็นต้น 2. ไม่ควรปลูกพันธุ์เดียวกันติดต่อกันเกิน4ฤดูเพาะปลูก ควรปลูกสลับกันระหว่างพันธุ์ต้านทานสูงกับพันธุ์ทนทานหรือพันธุ์อ่อนแอปานกลางโดยพิจารณาอายุเก็บเกี่ยวให้ใกล้เคียงกันเพื่อลดความเสียหายเมื่อเกิดการระบาดรุนแรง 3. ไม่ขังน้ำในนาข้าวตลอดฤดูเพาะปลูก ควรควบคุมน้ำในแปลงนาให้พอดินเปียกชื้นหรือมีน้ำเรียผิวดินนาน 7-10 วัน แล้วปล่อยให้น้ำแห้งเองสลับกันไป กรณีที่พบการระบาดของเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลตัวเต็มวัยมากกว่า 1 ตัวต่อต้นข้าว 1 ต้น ให้ใช้สารเคมีกำจัดศัตรูพืชให้ถูกเวลา ถูกชนิด และถูกวิธีตามคำแนะนำทางวิชาการอย่างเคร่งครัด ทั้งนี้เกษตรกรควรสำรวจแปลงนาอย่างสม่ำเสมอ